ข้างนั้นแล้วใส่อันนี้ดิ
ครับก็อันนี้ก็ก่อนออกเดินทางเตรียมตัวกันแล้วแต่ละองค์แต่ละองค์ นะฮะ
ถอดคู่นั้นแล้วใส่คู่นี้
เราจะไปที่ทองผาภูมินะครับตอนนี้เวลา ตีสี่สามสิบเจ็ดคาดว่าออกจากบ้านก็น่าจะอีกประมาณสิบนาทีก็ไปถึงนู่นถ้าตามที่ จี พี เอส บอกก็คือเก้าโมงครึ่งนะครับแต่ว่ารถเรามันเป็นรถมอเตอร์ไซค์ต้องแวะเติมน้ำมันนะก็บวกไปอีกประมาณ อ่าหนึ่งชั่วโมงเราอาจจะไปถึงที่นู่นประมาณสิบโมงครึ่งเราจะไปที่เขื่อนวชิราก่อนนะครับก็ เดี๋ยวออกเดินทางกันแล้วนะ อ่าเราแวะ ปั๊มรอบแรกนะครับแปดสิบห้าบาทสองจุดเจ็ดลิตร ก็ขับมาประมาณสักร้อยโลได้ นะครับสองจุดเจ็ดลิตร ตอนนี้อีกห้าสิบโลก็เข้าเอ่อ เมืองกาญแล้วครับจะถึงตัวเมืองเมืองกาญแล้ว ดูเด็กๆ แวะปั๊ม ตรงนี้ผมไม่ไม่รู้เหมือนกันนะเขาเรียกปั๊มอะไร เป็นปตทใหญ่มี อี แปดห้า ด้วยก็ยัง
หนองกระทุ่ม
ฮะ
ปั๊มหนองกระทุ่ม
อะไรนะ
หนองกระทุ่ม
หนองกระทุ่มอ๋อ มี อี แปดห้า ด้วยนะครับปั๊มตรงนี้ปตทหนองกระทุ่ม นะครับก็ยังใช้ อี แปดห้า อยู่นะเดี๋ยวถ้าเข้าเมืองกาญแล้วไปทางทองผาภูมิแล้วหาเติมยากเงี้ยเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเปลี่ยนตามหน้างานเลยมีอะไรผมใส่หมดคือรถคันนี้มันดีอย่างหนึ่งที่ว่ากล่องมันสามารถจูนน้ำมันได้เลยนะครับขับขอแค่ว่าขับไปสักระยะหนึ่งอ่ะเดี๋ยวเขาจูนให้เลยสำหรับ Yamaha Finn ตัวนี้นะ
เสื้อแขนยาวอยู่ไหน
เออ
แดดมาแล้ว ได้เอามาเปล่า
นะครับอันไหนดีก็ว่าดีครับอันไหนไม่ดีก็บอกไม่ดี
ใกล้ถึงที่พักใกล้ถึง
อ่ะ ใกล้ถึงสะพานข้ามแม่น้ำแควเดี๋ยว อันนี้เราอยู่เมืองกาญแล้วนะครับก็จะถึงสะพานข้ามแม่น้ำแควแล้วอีกประมาณแค่ไม่ถึงสองกิโลเมตรเดี๋ยวแวะหาซื้อของไปรับประทานก่อนแล้วเดี๋ยวไปนั่งเล่นแถวนั้น พักรถพักเด็กๆไปในตัวด้วยครับ ตอนนี้พักที่สะพานข้ามแม่น้ำแควนะครับ กินข้าวกันก่อนแล้วเดี๋ยวไปต่อ หมูปิ้งไงแกเรียน ไก่ทอด วิดีโอก็อาจจะสลับตั้งนอนตั้งนอนบ้างนะครับ เด็กๆก็สนุกกันดียืดเส้นยืดสายก่อนนะครับเดี๋ยวเดินทางต่อ แล้วเรามาดูเรามาเจออะไรนะมาถึงที่นี่ เจออาจูครับ อ๋อของดีของหายากตัวแรงสีแดงด้วย เราถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนะครับแล้วก็เดี๋ยวเดินทางต่อกันแล้วนะครับ อากาศโคตรดี ขึ้นมาเดินบนสะพานนะก็คนค่อนข้างที่จะเยอะนะวันนี้วันอาทิตย์ เด็กๆชอบนะครับ คนเยอะมากนะเนี่ย เป็นปั๊ม เป็นปั๊มใหญ่นะ ปั๊มปตทใหญ่นะครับ นี่รถ จอดกันบานเลยนะครับ ก่อนจะเข้า เอ่อ เอ่อ ก่อนจะเข้าทองผาภูมินะครับ นี่ ก็สเตอร์โอเคนะครับ ยางมันจะดิ้นไปหน่อยก็ แต่ก็ใช้ได้นะครับ ไม่ได้อะไรมาก เขาวิ่ง speed ได้ที่ปุ๊บก็โอเคเลยนะครับ เออ สเตอร์นี่คือมีอยู่ช่วงหนึ่งนะ ที่เราขึ้นมาตรงไทรโยคน้อยเนี่ยก็คือ ต้องใช้เกียร์สามเลยนะครับ ต้องใช้เกียร์สามเพื่อเอารอบนะครับ พอสับสี่เนี่ยคือไม่มีแรงเลย ตก นะครับ ต้องใช้เกียร์สามเดินยาวๆเลยครับ ช่วงขึ้นเนิน เพราะเราน้ำหนักเยอะด้วยนะครับ เนี่ย ผมก็แปดสิบแล้ว ภรรยาอีกก็ น่าจะหกเจ็ดสิบได้ภรรยา ลูกอีกนะครับ สามคนนี้ตีซะกลมๆ ร้อยยี่สิบโลนะ ผมอีกก็สองร้อยโล ของอีก มีเครื่องมือใต้เบาะอีกนะครับ ได้อยู่นะครับ วิ่งมา ตอนนี้เติมน้ำมันไปตั้งแต่เช้าที่เราออกมาเราก็แวะเติมไป สองครั้งนะครับ แวะเติมไปสองครั้ง ก็ หมดไป ร้อยหกสิบบาท เอ้ย ร้อย ร้อยแปดสิบบาทสิ รอบแรกแปดห้า รอบสองเก้าห้า หมดไปร้อยแปดสิบบาทแล้วครับ ก็ประมาณหกลิตร ตีกลมๆหกลิตร นะครับ ขับมานี่ โอเคครับ เดี๋ยวเราเดินทางไปที่น้ำตกไทรโยคน้อยนะครับ เล่นได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แต่ว่า พร้อมไม่พร้อมก็ดูแต่ละคนเขาเปลี่ยนชุดกันเรียบร้อยแล้ว <laughs> เหลือผมยังไม่ได้เปลี่ยนชุด นะ เดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนที่นู่นถ้าจะเล่นนะนะ จากตรงนี้ไปก็ไม่ไกลนะครับ เซต จี พี เอส เรียบร้อยแล้ว ลองเอาเครื่องสำรองตั้งดูนะ เครื่องสำรองมันช้านะครับ ก็เลยไม่ค่อยอยากเอามาใช้เป็น จี พี เอส มันคือเป็นโทรศัพท์ลูกไว้เล่นดูหนังเล่นเกมอะไรของเขาเนาะ แล้วเราลองมาเซตเป็น จี พี เอส ดูนะครับ จากตรงนี้ไปเพียงแค่ห้ากิโลก็ถึงแล้วครับ หกนาทีแล้วก็ เดี๋ยวเราก็ เล่นน้ำให้เรียบร้อยก่อน เพราะว่าเราเช็คอินนู่นครับบ่ายสองโมง ที่พักเรา แล้วก็ค่อย พอเล่นน้ำตกเสร็จก็ค่อย อ่า เลยไปที่พักเรานะครับ แล้วเขาไปเล่นตรงไหนกันนะ ขึ้นทางนี้แล้วมั้งเนี่ย เฮ้ย เองไปล้มๆเหมือนนู่น ไปยืนตรงนู้น เข้าร่ม ร่มไม้อะ ว่าไง
เข้าได้
เล่นได้เลยอ่ะ แล้วแล้วแล้วน้ำตกอยู่ตรงไหน
ถ่ายรูปก่อน
อ่ะตอนนี้แวะแล้วนะครับ แวะอีกที่หนึ่งก็เป็นน้ำตก อ่าไทรโยคน้อยนะครับ ก็คนเยอะอยู่นะ คนเยอะอยู่เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับ เราก็พยายามพยายามอยู่ห่างๆ ผู้คนเอาไว้นะครับ เพราะว่าเล่นน้ำต้องถอดแมสเล่นนะ แต่เย็นนะ เย็นร่มรื่น แล้วก็เย็นมีลม แล้วก็ น้ำน้อยครับ น้ำแค่นี้ น้ำไม่เยอะ แล้วก็เล่นได้นะเด็กพอสนุก มาจะไม่เครียดนะ อ่ะตอนนี้ก็ ถึงจุดแวะพัก ทรสามสองสาม นะครับกมหนึ่งสามเก้าขีดเอ้ยหนึ่งสามเก้าบวกสามหกสองมีต้นไม้ขายเยอะแยะ มีร้านสวัสดิการ มีร้านกาแฟ เหมือนจะเป็นแถวที่ทำการของราชการอะไรสักอย่างละมั้ง ครับวิวโคตรดีขับมานี่เจอเขาตลอดทาง นะครับ ถามว่าสเตอร์เดิมสิบสี่ สี่สิบกับ ทั้งหมดนี้ นะครับ รวมผมด้วยเนี่ย
น้ำตกด้วย
ไหวหรือเปล่านะครับ ก็ไหวนะครับ มีบางเนินต้องใช้เกียร์สอง นะครับ แต่แต่ได้อะก็คือมีกำลังขึ้นได้ไม่ได้เหนื่อยมากนะครับ ขอให้ใช้เกียร์ให้ถูกต้องไม่ได้ลากอะไรเหนื่อยมาก นะครับ ได้อยู่เดี๋ยวเราไปกันต่อใกล้จะถึงแล้วครับ ตอนนี้ก็เจอรถขาออกจากทองผาภูมิเนี่ยขากลับเนี่ยเยอะมากนะเรียกได้ว่าขากลับรถติดดีกว่าขาเข้ากรุงเทพเพราะว่าวันนี้วันที่สิบเจ็ดนะพรุ่งนี้ก็ทำงานกันแล้ว สิบแปดวันจันทร์นะครับ น่าจะออกมาจากปีล้อกันนั่นแหละนะครับ เยอะมากเลย แต่เรานี่เรานี่ไปนะครับ ไปไปกันต่อ บ่ายโมงสี่สิบห้า รีสอร์ทบึ้มเลย ลองนะ ติดต่อไงวะแม่ มีเบอร์โทรอ่ะ ข้างในอ่ะ บ้านการ์ตูน เอาลงท่านลมๆแล้ว
ไม่ตูด
ท่านหลับมาตลอดทางเลย
ลูกก็หลับไปตลอดทาง ลืมได้นะ เหรอ
นี่เหรอออมลงกันดิพ่อเมื่อย จะลงไปนั่งสบายตูดหน่อยไม่ไหวแล้ว โอเคแล้วอัดฟุตยาวๆมาเลยนะครับตอนนี้ ตอนนี้มาถึงแล้ว นะครับ มาไฟคู่รีสอร์ททองเดอะแก๊งของเราแก๊ง biker ตอนนี้เรามาถึงที่พักแล้วนะครับที่นี่ชื่อ มะไฟคู่รีสอร์ทนะครับมีห้องให้เลือกหลายรูปแบบมาก แล้วก็พื้นที่ของรีสอร์ทค่อนข้างใหญ่ๆมากข้างหลังของรีสอร์ทเนี่ยติดแม่น้ำแควน้อยนะครับ ร้อน เนี่ยนะครับบรรยากาศที่นี่คือแบบมีให้เลือกหลายราคาของผมอยู่นี่คือถูกสุดเลย เป็นเป็นบ้านแฝดนะครับเป็นห้องห้องแฝด ก็ราคาอยู่ที่คืนละห้าร้อยบาทนะวัน วันวันเรามานอนวันอาทิตย์นะวันอาทิตย์เนี่ยแล้วก็รถเราก็เป็นสภาพนี้จอด ตากผ้าก่อนไปเล่นน้ำมาก็มีห้าร้อยหกร้อยเจ็ดร้อยไล่ขึ้นไปครับหลายราคามากแล้วก็แต่ละห้องก็น่าอยู่นะเดี๋ยวพาเดินทัวร์ตอนมืดๆหน่อยแล้วกัน บรรยากาศดีแต่ร้อนเข้าห้องกันไปดูในห้องกันดีกว่าครับ ดูในห้องกันนะครับอ่านี่ในห้อง ห้าร้อยครับก็ครอบครัว หนึ่งครอบครัวได้สบายนะสองเตียงเตียงสามฟุต นะครับ ก็ไม่มีอะไรมีแต่ของจำเป็นนะทีวีมีกล่องดิจิตอลนะครับ มีประมาณนี้นะ ตู้เย็นนะครับมีแก้วน้ำดื่มให้สองสองขวด นะครับไปดูห้องน้ำกัน ฟ้า ห้องน้ำผมถือว่าสะอาดนะครับเขาล้างเลี่ยมเลย นะครับ นี่ ห้องอาบน้ำกับ ห้องส้วมจะแยกกันนะครับ ห้องอาบน้ำก็มีฝักบัวมีน้ำเย็นนะครับน้ำ <laughs> น้ำร้อนเครื่องทำน้ำร้อนนะครับประมาณนี้ ไป ก็ถือว่ากว้างนะห้องประมาณสัก สี่เมตรได้นะครับ สี่คูณสี่เมตร ใหญ่ใหญ่อยู่นะครับ ไม่ใช่เล็กๆนะครับ เพดานสูงมีแอร์ นะครับ ตอนนี้ก็นั่งพักผ่อน นี่ก็พักผ่อนตามอัธยาศัยเดี๋ยวรออีกสักแป๊บนึงจะพาเอาลูกออกไปดูพวก อ่า เขาเรียกว่าจุดเล่นน้ำนะน่าอยู่แถวนี้ แล้วก็เดี๋ยวดูเวลาอีกทีหนึ่งอยากเข้าอีตอง แต่ว่าไม่รู้จะไปเข้าไปทันหรือเปล่านะครับ อ่ะ เราก็ต้องรีวิวที่นอนนะครับ ที่นอนนะครับสำหรับคนที่แบบสายปวดหลังนะผมว่าที่บ้านที่นอนที่ผมนอนที่บ้านผมนอนแข็งมากนะบางทีผมก็ปูฟูก ปูผ้านวมนอนกับพื้นเลย ผมง่ายๆ แต่ว่าที่เนี่ยโคตรถูกใจที่นอนแบบโคตรนิ่มอ่ะพี่น้องเฮ้ย เออนุ่มครับพี่น้องเป็นสปริงนี่แหละครับแต่หนาแล้วก็นุ่มมาก นะครับ ถูกใจอ่ะสายแบบเออมาพักผ่อนงบ งบไม่เยอะไม่ต้องแบบว่าอยู่ฮารุฮารามากครับ เน้นกินแบบว่ากินกับชาวบ้านข้างนอกก็คือไปหาร้านข้างนอกเอานะครับ แล้วก็กินอาหารตามข้างทางปกติพักผ่อน นะสายสายงบน้อย เด็กๆชอบนะครับ พี่น้องเขานอนไปเตียงนึงนะผู้ใหญ่ก็นอนไปเตียงนึงอาจจะเบียดหน่อยเล็กหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่มีปัญหาหรอกสำหรับผม นะ ถ้าทุกท่านชื่นชอบคลิปที่เสือไรเดอร์ทำนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม แล้วก็ถ้ามีคำถามเพิ่มเติมหรือว่าอยากให้ทำคลิปแบบประมาณไหนนะครับ ลองทิ้งคอมเมนต์ไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะรีบเข้ามาตอบนะครับผม แล้วก็ ถ้าผมทำอะไรผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ